คุณอยากเก่งใช่ไหม อยากประสบความสำเร็จ อยากเป็นคนที่คนอื่นมองแล้วต้องยอมรับว่า เขาคนนี้ไม่ธรรมดา แต่รู้ไหมว่าทำไมถึงยังไม่ไปถึงตรงนั้นสักที เพราะคุณยังเลือกทำแค่สิ่งที่มันง่ายสำหรับคุณ คุณยังทำเฉพาะในวันที่คุณอยากทำ คุณยังหลีกเลี่ยงสิ่งที่มันยาก สิ่งที่มันน่าเบื่อ สิ่งที่มันเหนื่อย แล้วก็หวังว่าแค่ทำในสิ่งที่สบายใจอยู่แบบนี้ แล้ววันหนึ่งจะเก่งขึ้นมาเอง โลกมันไม่แฟร์ขนาดนั้นหรอก ความเก่งมันไม่ใช่รางวัลปลอบใจสำหรับคนที่เอาแต่ทำสิ่งที่ตัวเองถนัด มันเป็นรางวัลที่โลกจะให้กับคนที่ยอมลุย ยอมเหนื่อย ยอมทำสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำ ในวันที่ไม่มีใครบังคับด้วยซ้ำ ทุกครั้งที่คุณอยากหลีกเลี่ยงงานยาก ทุกครั้งที่คุณอยากข้ามขั้นตอนที่มันน่าเบื่อไปเร็วๆ ทุกครั้งที่คุณคิดว่ามันไม่เป็นไรหรอก แค่ครั้งเดียวเอง รู้ไหมว่าคุณกำลังตัดโอกาสตัวเองไปทีละนิด คนที่เก่งกว่า ไม่ใช่เพราะเขาโชคดีกว่า ไม่ใช่เพราะเขาเก่งโดยธรรมชาติ แต่เขาเลือกจะทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำ เขาเลือกจะฝืนใจตัวเองในวันที่ไม่มีเสียงชื่นชม ไม่มีใครเห็น เขาเลือกจะอดทนต่อความลำบาก ในขณะที่คุณเลือกจะหลบหนีไปอยู่ในโซนปลอดภัย และนั่นแหละคือเหตุผล ที่ทำไมเขาถึงเดินไปข้างหน้า ในขณะที่คุณยังย่ำอยู่ที่เดิม ถ้าอยากเก่งจริง คุณต้องเลิกหลอกตัวเองว่าคุณขยันพอแล้ว เลิกปลอบใจตัวเองว่ามันโอเคแล้วในจุดที่คุณยืนอยู่ เพราะความจริงคือ ถ้าคุณยังไม่ยอมทำสิ่งที่คุณไม่อยากทำ คุณจะไม่มีวันได้รู้จักคำว่าเก่งขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียว บอกตัวเองไว้เลยว่า ความเก่งไม่ใช่สิ่งที่คุณจะได้มาฟรีๆ โดยไม่ต้องจ่ายอะไรกลับไป สิ่งที่คุณต้องจ่ายคือ ความพยายามในวันที่ไม่อยากพยายาม สิ่งที่คุณต้องเสียคือ ความสบายใจในวันที่มันง่ายเกินไป และสิ่งที่คุณต้องแลกคือ การยอมเหนื่อย ยอมผิดพลาด ยอมพลาดพลั้ง เพื่อเอาประสบการณ์เหล่านั้นกลับมาขัดเกลาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน คลิปนี้ถ้าคุณดูจนจบ ผมไม่ต้องการให้คุณแค่พยักหน้าเห็นด้วย ผมอยากให้คุณลุกขึ้นทำทันที ลุกขึ้นไปทำสิ่งที่คุณไม่อยากทำ ลุกขึ้นไปเจอกับความยากที่คุณหลีกเลี่ยงมานาน ลุกขึ้นไปพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าคุณจริงจังแค่ไหนกับความฝันของตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่เก่งขึ้นได้จริงๆ ไม่ใช่คนที่ดูคลิปพัฒนาตัวเองเยอะที่สุด แต่คือคนที่ทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำได้บ่อยที่สุดต่างหาก 1. คนส่วนใหญ่อยากเก่งแต่ไม่อยากเหนื่อย คนส่วนใหญ่ในโลกนี้อยากเก่ง อยากประสบความสำเร็จ อยากมีชีวิตที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ แต่ปัญหาที่ทำให้พวกเขาไม่มีวันไปถึงจุดนั้นจริงๆ ไม่ใช่เพราะพวกเขาขาดโอกาส หรือขาดพรสวรรค์ แต่มันอยู่ตรงที่พวกเขาขี้เกียจเกินกว่าจะยอมเหนื่อยเพื่อมัน ความเก่งเป็นสิ่งที่ทุกคนพูดถึงได้ง่ายๆ แต่น้อยคนนักที่จะยอมทำในสิ่งที่มันยาก ยอมอดทนกับความเหนื่อยล้า ยอมฝืนใจในวันที่ไม่อยากลุกจากเตียง คนทั่วไปอยากเก่งตอนที่พูด อยากสำเร็จตอนที่คิด อยากได้รับคำชื่นชมตอนที่ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย แต่พอถึงเวลาที่ต้องเลือกว่าจะลงมือทำหรือจะนอนเฉยๆ คนส่วนใหญ่มักเลือกสิ่งที่สบายก่อนเสมอ แล้วก็ปลอบใจตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยเริ่ม เดี๋ยววันหนึ่งจะมีแรงฮึด วันหนึ่งจะพร้อม วันหนึ่งจะโชคดี แต่ความจริงคือวันนั้นไม่มีอยู่จริงเลย วันนั้นจะไม่มีทางมาถึง ถ้าคุณไม่ยอมเริ่มตั้งแต่วันนี้ โลกนี้ไม่เคยให้รางวัลกับคนที่แค่อยากได้ โลกให้รางวัลกับคนที่ลงมือคว้ามันด้วยมือของตัวเอง ทุกความสำเร็จที่คุณเห็น ทุกคนเก่งที่คุณชื่นชม พวกเขาต้องผ่านวันที่เหนื่อยยิ่งกว่าคุณ พวกเขาต้องผ่านวันที่ไม่อยากทำอะไรเลยเหมือนกับคุณ แต่สิ่งเดียวที่ทำให้พวกเขาแตกต่าง คือพวกเขาเลือกจะทำในวันที่ไม่อยากทำ เขาเลือกจะฝืนใจตัวเองในวันที่ไม่มีใครเห็น เขายอมเหนื่อยมากกว่าคนอื่นในวันที่ไม่มีคำปรบมือ ไม่มีเสียงชื่นชม ไม่มีรางวัลให้คว้าในวันพรุ่งนี้ แต่พวกเขายังเลือกที่จะทำต่อ เพราะเขารู้ว่า ถ้าอยากเก่ง ถ้าอยากสำเร็จ ไม่มีทางลัดอื่นนอกจากต้องยอมเหนื่อยก่อน การอยากเก่งโดยไม่ยอมเหนื่อย มันเหมือนกับการอยากขึ้นเขาไปดูวิวสวยๆ แต่ไม่ยอมเดิน ไม่ยอมปีน ไม่ยอมเหนื่อยกับทางชัน แล้วสุดท้ายก็ต้องนั่งดูคนอื่นที่ยอมเหนื่อยขึ้นไปยืนอยู่บนยอดเขา และหาข้ออ้างให้ตัวเองว่าเขาโชคดี เขามีต้นทุน เขาเก่งแต่เกิด ทั้งที่ความจริง เขาแค่ยอมเหนื่อยมากกว่าคุณแค่นั้นเอง คนที่ยอมเหนื่อยในวันนี้ จะเป็นคนที่ยิ้มอย่างภาคภูมิใจในวันข้างหน้า แต่คนที่ขี้เกียจในวันนี้ จะต้องยืนมองความสำเร็จของคนอื่นไปตลอดชีวิต แล้วก็ใช้ข้ออ้างเดิมๆหลอกตัวเองซ้ำไปซ้ำมา ความเหนื่อยมันไม่ใช่ศัตรู มันคือเพื่อนคนแรกที่คุณต้องเดินจับมือไปกับมัน ถ้าคุณอยากจะเก่งขึ้นจริงๆ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้หลีกเลี่ยงความเหนื่อย แต่เขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน ทำความเข้าใจมัน และใช้มันเป็นบันไดพาตัวเองขึ้นไปสูงกว่าคนอื่น ความเหนื่อยไม่เคยเลือกว่าคุณเป็นใคร มันเข้าหาทุกคนเท่าเทียมกัน แต่คนที่ยอมเดินฝ่ามันไปได้เท่านั้น ที่จะไปยืนอยู่ในจุดที่คนขี้เกียจไม่มีวันไปถึง ทุกครั้งที่คุณเลือกจะพัก ทุกครั้งที่คุณเลือกจะเลื่อนการลงมือทำออกไป คุณกำลังทำให้ความฝันของตัวเองไกลออกไปทีละก้าว โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเก่งจริงๆ วันนี้มันไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากคุณต้องยอมเหนื่อย ยอมทำสิ่งที่ไม่อยากทำ ยอมฝืนตัวเองในวันที่ไม่มีใครบังคับให้คุณทำ ยอมพาตัวเองไปในที่ที่คุณไม่เคยสบายใจ ยอมอยู่กับความล้มเหลวเพื่อให้มันสอนคุณ ยอมทนกับเสียงวิจารณ์เพื่อให้มันขัดเกลาคุณ คนที่ยอมเหนื่อยก่อน จะเป็นคนที่เก็บเกี่ยวผลลัพธ์ได้ก่อน และเมื่อถึงวันนั้น คุณจะเป็นคนเดียวที่ยิ้มได้อย่างเต็มปาก โดยไม่ต้องหาข้ออ้างให้ตัวเองอีกเลย 2. ความเก่งเกิดจากการทำสิ่งที่เราไม่ถนัด ไม่มีใครเก่งขึ้นจากการทำแต่สิ่งที่ตัวเองถนัด เพราะสิ่งที่ถนัด มันแค่ทำให้เราย่ำอยู่กับที่ คนที่เดินเข้าไปในยิมแล้วยกแต่ดัมเบลน้ำหนักเบาๆซ้ำๆ เขาอาจจะดูเหมือนขยัน แต่กล้ามเนื้อเขาไม่มีวันพัฒนา เพราะมันไม่ได้ถูกท้าทาย ไม่มีแรงต้าน ไม่มีความเจ็บปวดที่จะผลักดันให้ร่างกายมันต้องปรับตัวขึ้นไปอีกขั้น ชีวิตก็เหมือนกัน ถ้าคุณเอาแต่ทำในสิ่งที่ง่ายสำหรับคุณ ทำในสิ่งที่เคยทำอยู่แล้ว ทำในสิ่งที่ไม่ต้องลำบากมาก ความเก่งของคุณก็จะหยุดอยู่แค่นั้น ไม่มีอะไรเปลี่ยน ไม่มีอะไรโต ไม่มีอะไรที่มันจะพาคุณไปไกลกว่าจุดที่ยืนอยู่เลย ความเก่งมันไม่เกิดจากการอยู่ในโซนปลอดภัย มันเกิดจากการกล้าเดินออกไปข้างนอก กล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยังไม่ถนัด กล้าเริ่มต้นในสิ่งที่ตัวเองยังไม่เก่งเลยแม้แต่นิดเดียว คนที่เก่งกว่าคุณ ไม่ใช่เพราะเขาเกิดมาพร้อมพรสวรรค์ แต่เพราะเขาเลือกจะทำในสิ่งที่เขายังไม่ถนัด เขาฝืนใจเรียนรู้ ฝืนใจพัฒนา ฝืนใจพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก จนในที่สุด สิ่งที่ไม่ถนัดวันแรก มันกลายเป็นจุดแข็งของเขาในวันข้างหน้า ในขณะที่คนที่เลือกจะทำแต่สิ่งที่ง่ายสำหรับตัวเอง ก็ยังคงย่ำอยู่ที่เดิมเหมือนเมื่อหลายปีก่อน ไม่ได้เก่งขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียว ทุกครั้งที่คุณบอกว่าคุณไม่ถนัดสิ่งนั้นสิ่งนี้ คุณกำลังสร้างกำแพงกั้นโอกาสของตัวเองโดยไม่รู้ตัว ความไม่ถนัดไม่ใช่ข้ออ้าง แต่มันเป็นสัญญาณบอกว่าคุณกำลังยืนอยู่ตรงหน้าประตูบานใหม่ ประตูที่ถ้าคุณกล้าผลักเข้าไป คุณจะได้ทักษะใหม่ ได้ความรู้ใหม่ ได้มุมมองใหม่ ที่จะพาคุณเติบโตขึ้นกว่าเดิม แต่ถ้าคุณไม่กล้าเดินเข้าไป คุณก็จะไม่มีวันรู้เลยว่าตัวเองพลาดอะไรไปบ้าง โลกนี้มันไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่ถนัดที่สุด แต่มันให้รางวัลกับคนที่ยอมเรียนรู้ที่สุด คนที่พร้อมจะทำในสิ่งที่ตัวเองยังไม่เก่ง คนที่ไม่กลัวจะดูโง่ ไม่กลัวจะผิดพลาด ไม่กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะการเก่งขึ้นมันไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ แต่มันคือการกล้าก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง คนที่เก่ง เขาเคยไม่ถนัดมาก่อนเหมือนคุณ เขาเคยพลาด เคยทำอะไรไม่ได้เลย เคยรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีทางไปถึง แต่เขาไม่ยอมยืนอยู่ตรงนั้น เขาก้าวต่อ ฝึกต่อ ล้มต่อ ลุกต่อ จนวันหนึ่ง สิ่งที่เคยเป็นจุดอ่อน มันกลายเป็นอาวุธลับที่ทำให้เขาเก่งกว่าคนอื่น คนที่เอาแต่ทำในสิ่งที่ถนัด มันก็เหมือนคนที่วิ่งวนอยู่ในลู่วิ่ง ไม่ว่าคุณจะวิ่งเร็วแค่ไหน คุณก็ยังอยู่ที่เดิม เพราะคุณไม่ได้เดินออกไปข้างนอกเพื่อเจอเส้นทางใหม่ๆ เลย คุณอาจจะรู้สึกสบายใจในโซนของตัวเอง แต่โซนสบายคือที่ที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โซนสบายคือกับดักที่ทำให้คุณคิดว่าตัวเองกำลังไปได้ดี ทั้งๆที่จริงๆ แล้วคุณแค่หยุดอยู่กับที่ ทุกครั้งที่คุณกล้าทำสิ่งที่ไม่ถนัด คุณกำลังเปิดโอกาสให้ตัวเองก้าวไปอีกขั้น คุณกำลังสร้างทักษะใหม่ๆ คุณกำลังฝึกสมองให้ปรับตัว คุณกำลังเพิ่มศักยภาพที่คุณไม่เคยรู้ว่าตัวเองมี และนี่แหละคือวิธีเดียวที่จะทำให้คุณเก่งขึ้นจริง ๆ โดยไม่มีทางลัด ไม่มีทางหนี ไม่มีทางล้มเลิกกลางทางได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังกลัวที่จะเริ่มต้น ถ้ายังยึดติดอยู่กับสิ่งที่ตัวเองถนัด ถ้ายังไม่กล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัด คุณก็ต้องยอมรับว่าตัวเองจะไม่มีวันเก่งขึ้นเลย ชีวิตคุณจะวนอยู่กับคำว่า แค่นี้ก็ดีแล้ว เดี๋ยวค่อยเริ่ม ไว้พร้อมก่อน ทั้งที่คนที่ประสบความสำเร็จ เขาไม่เคยรอให้พร้อม เขาไม่เคยรอให้ถนัด เขาเริ่มจากศูนย์เหมือนกันหมด แต่สิ่งเดียวที่เขาแตกต่างคือ เขากล้าลงมือทำในวันที่ยังไม่เก่ง เขากล้าพาตัวเองเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ยากลำบากที่สุด เพื่อให้ตัวเองโตขึ้น เก่งขึ้น แข็งแกร่งขึ้น และพอถึงวันที่เขายืนอยู่บนจุดสูงสุด เขาจะหันกลับมามองเห็น แต่คนที่ยังยืนกลัวอยู่กับจุดเริ่มต้น 3. สิ่งที่ไม่อยากทำมักเป็นด่านทดสอบของความเก่งเสมอ สิ่งที่คุณไม่อยากทำมันไม่ใช่อุปสรรค แต่มันคือด่านทดสอบว่าคุณอยากเก่งจริง หรือแค่อยากพูดว่าตัวเองอยากเก่ง ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าขี้เกียจจะฝึกซ้อม ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่ามันยากเกินไป ทุกครั้งที่คุณเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมมันถึงเหนื่อยขนาดนี้ นั่นแหละคือช่วงเวลาที่โลกกำลังถามคุณกลับว่า คุณแน่ใจเหรอว่าคุณอยากเก่งจริง ๆ เพราะถ้าคุณไม่ยอมฝ่าด่านนี้ไปก่อน คุณก็ไม่มีทางรู้จักคำว่าเก่งขึ้นได้เลย สิ่งที่คุณไม่อยากทำมันจะคอยยืนขวางอยู่หน้าประตูของความสำเร็จเสมอ มันจะไม่ยอมหลบ มันจะไม่เดินออกไป มันจะไม่ทำให้คุณข้ามไปง่ายๆ เพราะมันคือด่านที่ถูกออกแบบมาเพื่อแยกคนที่เอาจริงออกจากคนที่แค่พูดเฉยๆ คุณรู้ดีว่าสิ่งที่คุณต้องทำคืออะไร คุณรู้ว่ามันคือสิ่งเดียวที่จะพาคุณไปไกลกว่าตัวเองในวันนี้ แต่เพราะมันเหนื่อย มันลำบาก มันไม่สนุก มันทำให้คุณเริ่มคิดว่าจะเลี่ยงได้ไหม จะเลื่อนมันออกไปก่อนได้ไหม จะหาทางลัดอื่นแทนได้ไหม แต่ทุกครั้งที่คุณเลือกเลี่ยง คุณกำลังทำให้กำแพงด่านนี้สูงขึ้นทุกวัน คุณอาจจะหลอกคนอื่นได้ว่าคุณกำลังพยายาม แต่คุณไม่มีวันหลอกตัวเองได้หรอกว่า คุณข้ามด่านทดสอบนี้ไปแล้วหรือยัง เพราะสิ่งที่ไม่อยากทำมันจะอยู่ตรงนั้น มันจะกดดันคุณ มันจะย้ำเตือนคุณทุกครั้งที่คุณล้มเหลว ทุกครั้งที่คุณยังไม่ถึงเป้าหมาย มันจะคอยถามกลับมาว่า คุณทำสิ่งที่คุณไม่อยากทำจริง ๆ แล้วหรือยัง ด่านทดสอบพวกนี้ไม่มีทางลัด ไม่มีเส้นทางพิเศษสำหรับคนที่ขี้เกียจ ทุกคนต้องผ่านมันเหมือนกันหมด คนที่คุณเห็นว่าวันนี้เขาเก่งกว่าคุณ เขาเคยยืนอยู่ตรงหน้าด่านนี้เหมือนกัน และเขาก็เคยไม่อยากทำเหมือนกับคุณ แต่สิ่งเดียวที่เขาเลือกต่างออกไปคือ เขาไม่ยอมหนี เขากัดฟันลุยต่อแม้ว่าจะไม่อยากทำแค่ไหน เขาเลือกจะฝืนตัวเองไปให้ถึง เขาเลือกจะเจ็บในวันนี้ เพื่อแลกกับความสำเร็จในวันข้างหน้า และเมื่อเขาผ่านมันไปได้ เขาก็จะเหลือแค่รอยยิ้มกับบทเรียนใหม่ที่ไม่มีใครแย่งเขาไปได้ สิ่งที่คุณไม่อยากทำในวันนี้ มันอาจจะเป็นการซ้อมในวันที่คุณเหนื่อย การเรียนรู้สิ่งใหม่ในวันที่คุณไม่เข้าใจ การลงมือทำซ้ำๆในวันที่คุณรู้สึกเบื่อ มันอาจจะเป็นการยอมรับคำวิจารณ์ทั้งที่คุณไม่อยากฟัง มันอาจจะเป็นการแก้ไขข้อผิดพลาดที่คุณไม่อยากยอมรับว่าตัวเองพลาด แต่นั่นแหละคือด่านทดสอบที่จะเปลี่ยนคุณจากคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่เก่งขึ้นจริง ๆ ไม่มีใครได้อะไรมาโดยไม่ผ่านด่านนี้ เพราะความสำเร็จมันไม่ใช่ของฟรีที่ใครๆก็หยิบได้ง่าย ๆ มันเป็นของที่โลกจะให้กับคนที่กล้าพิสูจน์ตัวเองเท่านั้น คุณอาจจะเกลียดสิ่งที่คุณไม่อยากทำ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันทรมาน มันเหนื่อย มันเสียเวลา แต่นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้คนที่ยอมลุยมันไปได้ กลายเป็นคนที่มีค่ามากกว่าคนอื่น เพราะส่วนใหญ่แล้ว คนจะหยุดอยู่แค่ตอนเริ่มเหนื่อย คนจะเลิกเมื่อเริ่มล้มเหลว คนจะหนีเมื่อเริ่มรู้สึกว่าไม่อยากทำอีกต่อไป แต่คนที่ไปถึงฝั่ง คือคนที่รู้ว่าความรู้สึกเหล่านั้นเป็นแค่บททดสอบ ไม่ใช่ข้อจำกัด คุณจะไม่มีวันรู้ว่าตัวเองแกร่งแค่ไหน ถ้ายังไม่กล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณไม่อยากทำ คุณจะไม่มีวันรู้ว่าตัวเองไปได้ไกลแค่ไหน ถ้ายังยืนอยู่แค่จุดที่สบายใจ คุณจะไม่มีวันรู้ว่าตัวเองเปลี่ยนชีวิตได้ขนาดไหน ถ้ายังไม่กล้าท้าทายขีดจำกัดของตัวเอง อย่าปล่อยให้ด่านทดสอบเหล่านี้ กลายเป็นกำแพงสูงที่กักขังคุณไปตลอดชีวิต แต่จงทำให้มันกลายเป็นบันไดขั้นแรก ที่พาคุณปีนขึ้นไปยืนในที่ที่คนอื่นไม่กล้าไปถึง ทุกครั้งที่คุณกำลังลังเลจะเริ่มทำสิ่งที่ไม่อยากทำ ให้ถามตัวเองกลับว่า ถ้าคุณไม่ทำมันวันนี้ คุณจะต้องเสียดายอะไรในวันข้างหน้า เพราะไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่าการมองย้อนกลับมาแล้วรู้ว่า ตัวเองพลาดโอกาสไปแค่เพราะไม่กล้าลุยด่านทดสอบที่มันอยู่ตรงหน้า และถ้าวันนี้คุณเลือกที่จะฝ่ามันไป คุณจะรู้ว่าทุกความเหนื่อย ทุกความลำบาก ทุกหยดเหงื่อที่คุณลงทุนไป มันคุ้มค่ามากกว่าที่คุณเคยคิดไว้เสมอ
C.
เก่งไม่ได้แปลว่าไม่ล้มเหลว แต่แปลว่าล้มแล้วกล้าไปต่อ คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่า คนเก่งคือคนที่ไม่เคยล้มเหลว คนที่ทำอะไรก็สำเร็จไปหมดตั้งแต่ครั้งแรก คนที่เดินไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่นไม่มีสะดุด ไม่มีผิดพลาด ไม่มีอุปสรรคให้ต้องล้มลง แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนเก่งไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม คนเก่งคือคนที่ล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ได้เร็วกว่าใคร ล้มแล้วไม่ยอมแพ้ ล้มแล้วรู้จักเรียนรู้จากมันแล้วไปต่อ คนที่ไม่เคยล้ม คือคนที่ไม่เคยกล้าทำอะไรจริงจัง คนที่เดินอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยตลอดเวลา ไม่เคยเสี่ยง ไม่เคยลอง ไม่เคยก้าวออกไปนอกกรอบของตัวเอง คนเหล่านี้ต่างหาก ที่จะไม่มีวันเก่งขึ้นเลย เพราะพวกเขากลัวล้มจนไม่กล้าก้าวต่อ คนที่ล้มเหลวไม่ใช่คนที่แพ้ แต่คนที่แพ้จริงๆ คือคนที่ล้มแล้วไม่กล้าลุกขึ้นมาอีก ความล้มเหลวมันไม่เคยเป็นศัตรูของคุณ มันเป็นแค่ครูคนหนึ่ง ที่คอยสอนคุณด้วยวิธีที่เจ็บปวดแต่มันจริงที่สุด ทุกครั้งที่คุณล้มลง คุณจะได้บทเรียนที่ไม่มีใครสอนได้ ทุกครั้งที่คุณพลาด คุณจะได้เห็นจุดอ่อนของตัวเองชัดขึ้น ทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นมาหลังจากล้ม คุณจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเสมอ คนที่กล้าพอจะล้ม คือคนที่กล้าพอจะเรียนรู้ คนที่กล้าพอจะผิด คือคนที่กล้าพอจะเติบโต แต่คนที่กลัวล้ม กลัวผิดพลาด กลัวเจ็บปวด เขาจะไม่มีวันได้รู้จักศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองเลย อย่าหลงเชื่อภาพลวงตาที่โลกโซเชียลสร้างขึ้น ว่าคนเก่งคือคนที่ชีวิต perfect ตลอดเวลา คนที่ประสบความสำเร็จทุกก้าว คนที่ไม่มีรอยแผล ไม่มีเรื่องผิดพลาด เพราะความจริงแล้ว เบื้องหลังของทุกความสำเร็จ มันเต็มไปด้วยรอยล้ม รอยพลาด รอยแผล ที่คนภายนอกไม่เคยเห็น สิ่งที่ทำให้พวกเขากลายเป็นคนเก่ง ไม่ใช่เพราะพวกเขาหลีกเลี่ยงความล้มเหลว แต่เพราะพวกเขาล้มมาแล้วนับไม่ถ้วน และลุกขึ้นมาใหม่ทุกครั้ง โดยไม่ปล่อยให้มันทำลายใจตัวเอง ความล้มเหลวมันจะไม่หยุดคุณได้เลย ถ้าคุณไม่ยอมให้มันหยุดคุณ ความเจ็บปวดจากการล้มครั้งแล้วครั้งเล่า มันจะกลายเป็นพลังมหาศาล ที่จะผลักดันคุณให้เดินไปได้ไกลกว่าคนที่ไม่เคยล้ม คนที่ไม่เคยล้มไม่ได้แปลว่าเขาเก่งกว่า แต่มันแปลว่าเขายังไม่ได้เดินไกลพอ ที่จะเจอกับบททดสอบจริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จตั้งแต่แรก คุณแค่ต้องเป็นคนที่ล้มได้ไว แก้ไขได้เร็ว และไม่หยุดเดินไปข้างหน้า คนที่เก่งจริง คือคนที่ไม่กลัวจะล้ม เพราะเขารู้ว่านั่นคือเส้นทางเดียวที่จะพาเขาไปถึงเป้าหมาย คนที่กลัวล้ม มักจะยืนอยู่กับที่ มองดูคนอื่นเดินไปข้างหน้า แล้วก็ปลอบใจตัวเองว่าตัวเองไม่ล้มเหลว เพราะไม่เคยพลาด ทั้งที่จริงแล้ว เขาแค่ไม่เคยเริ่มต้นด้วยซ้ำ การล้มไม่ใช่สิ่งที่น่าอาย การล้มแล้วลุกขึ้นไม่ได้ต่างหากที่น่าอาย คนที่ยอมให้การล้มหนึ่งครั้งมาตัดสินคุณค่าของตัวเอง คนที่ยอมให้คำดูถูกจากคนอื่นตอนล้ม มาหยุดความเชื่อมั่นในตัวเอง คนเหล่านี้จะไม่มีวันได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วตัวเองสามารถไปได้ไกลแค่ไหน คนเก่งไม่ใช่คนที่เดินมาแล้วราบรื่นตลอดเวลา แต่คือคนที่ล้มแล้วไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่ตรงนั้น คนที่เอาความเจ็บปวดมาเปลี่ยนเป็นบทเรียน คนที่เอาคำดูถูกมาเปลี่ยนเป็นแรงผลักดัน คนที่ไม่สนใจว่าตัวเองจะล้มอีกกี่ครั้ง ขอแค่ทุกครั้งที่ลุกขึ้นมา พวกเขาจะไปได้ไกลกว่าเดิม คุณไม่มีวันรู้ว่าตัวเองแข็งแกร่งแค่ไหน ถ้ายังไม่เคยล้มจริงๆ คุณไม่มีวันรู้ว่าตัวเองจะไปได้ไกลแค่ไหน ถ้ายังไม่เคยลุกขึ้นมาจากวันที่แย่ที่สุดของชีวิต เพราะความเก่งมันไม่ใช่การทำให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ แต่มันคือการทำให้หัวใจของคุณไม่ยอมแพ้ต่ออะไรทั้งนั้น ล้มเหลวแล้วไง พลาดแล้วไง ทำผิดแล้วไง ถ้าคุณยังลุกขึ้นมาเดินต่อได้ คุณก็ยังไม่แพ้ โลกจะยอมรับคุณ ไม่ใช่เพราะคุณสมบูรณ์ แต่เพราะคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง สุดท้ายแล้ว ความล้มเหลวมันจะกลายเป็นแค่เรื่องเล่า เรื่องเตือนใจ หรือจะกลายเป็นตรวนที่ล่ามชีวิตคุณไว้อยู่กับที่ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกเดินต่อหรือเปล่า คนที่เก่งจริงไม่ใช่คนที่ไม่มีรอยแผล แต่คือคนที่ใช้รอยแผลเหล่านั้นเป็นเกราะป้องกันใจ ให้ตัวเองไปต่อได้ไกลกว่าเดิม และนั่นแหละคือความหมายของคำว่าเก่งที่แท้จริง 5. ยอมทำสิ่งที่ไม่อยากทำวันนี้ เพื่อเป็นคนที่เลือกได้ในวันข้างหน้า ในวันที่คุณยังไม่เก่งพอ โลกจะไม่เปิดโอกาสให้คุณเลือกอะไรง่ายๆ เลย คุณไม่มีสิทธิ์เลือกงานที่คุณอยากทำ คุณไม่มีสิทธิ์เลือกวิธีการที่คุณอยากใช้ คุณไม่มีสิทธิ์เลือกเวลาพักผ่อนตามใจตัวเอง คุณไม่มีทางเลือกมากมายเหมือนคนที่เขาเก่งกว่า สำเร็จกว่า และสร้างตัวเองจนถึงจุดที่โลกต้องยอมรับแล้ว ทุกอย่างที่คุณอยากได้ มันมีราคาที่ต้องจ่าย และราคานั้นคือ การยอมทำสิ่งที่ไม่อยากทำ ในวันที่คุณยังไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลยสักอย่าง คนที่วันนี้เขาเลือกได้ว่าจะทำอะไร เลือกได้ว่าจะไม่ทำอะไร เลือกได้ว่าจะใช้ชีวิตแบบไหน เขาคือคนที่เคยกัดฟันยอมทำสิ่งที่ไม่อยากทำมาก่อนแล้วทั้งนั้น ไม่มีใครได้สิทธิ์เลือกมาฟรีๆ โดยไม่ต้องจ่ายค่าพิสูจน์ตัวเองก่อน คุณอาจจะเบื่อกับการต้องทำงานหนักทั้งที่มันไม่ใช่งานที่คุณรัก คุณอาจจะเหนื่อยกับการต้องอดทนฝึกฝนในสิ่งที่มันยากเกินไปสำหรับคุณในตอนนี้ คุณอาจจะหงุดหงิดกับการที่ต้องอดทนต่อเสียงวิจารณ์ เสียงดูถูก หรือแม้แต่ความรู้สึกว่าโลกนี้มันไม่แฟร์เลยสักนิด แต่จงจำไว้ว่าสิทธิ์ในการเลือกไม่ได้มาพร้อมกับคำขอ มันมาพร้อมกับหลักฐานที่คุณสร้าง หลักฐานว่าในวันที่คุณยังไม่มีสิทธิ์เลือก คุณยอมเหนื่อยแค่ไหน คุณยอมลำบากแค่ไหน คุณยอมฝืนใจตัวเองแค่ไหน คนที่ยอมทำสิ่งที่ไม่อยากทำในวันนี้ จะเป็นคนที่เลือกได้ในวันข้างหน้า เพราะเขาพิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่าเขาคู่ควรกับสิทธินั้น ชีวิตมันโหดร้ายกับคนที่ยังไม่มีอะไรให้โลกยอมรับ มันจะบังคับให้คุณต้องยอมทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำ มันจะทดสอบว่าคุณอดทนได้นานแค่ไหน มันจะกดดันให้คุณรู้สึกท้อแท้ในวันที่ไม่มีใครเห็นคุณค่า แต่ถ้าคุณยอมผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ ถ้าคุณยอมกัดฟันเดินหน้าต่อไปแม้ว่าจะยังไม่มีใครมองเห็น ถ้าคุณยอมทำสิ่งที่คุณไม่อยากทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันหนึ่งคุณจะเป็นคนที่เลือกได้ว่าจะอยู่กับใคร ทำงานกับใคร ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ โดยที่ไม่มีใครบังคับคุณได้อีก คนที่เลือกได้ในวันนี้ เขาไม่ได้เริ่มต้นจากจุดที่มีสิทธิ์เลือกเหมือนกัน เขาก็เคยต้องยอมก้มหน้าก้มตาทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ เขาก็เคยต้องฝืนใจตัวเองในวันที่รู้สึกอยากเลิก เขาก็เคยต้องเดินผ่านคำดูถูก เสียงหัวเราะเยาะ และความเหนื่อยล้าที่แทบจะทำให้เขาหยุดเดิน แต่เขายอมที่จะเจ็บ ยอมที่จะลำบาก ยอมที่จะไม่เลือก จนถึงวันที่เขาสร้างคุณค่าของตัวเอง ให้โลกยอมรับได้อย่างไม่มีข้อแม้ เพราะสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคน ไม่ใช่โชค ไม่ใช่ต้นทุน แต่คือความอดทนที่ยอมเดินต่อแม้ จะต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากทำก็ตาม ถ้าวันนี้คุณยังไม่มีสิทธิ์เลือก อย่ามัวแต่บ่น อย่ามัวแต่น้อยใจ จงเอาความรู้สึกนั้นมาเป็นแรงผลักดัน ให้คุณยอมลำบากกว่าคนอื่น จงยอมทำสิ่งที่ไม่มีใครอยากทำ จงยอมฝืนใจตัวเองในวันที่มันยากที่สุด เพราะทุกก้าวที่คุณยอมอดทน มันจะเป็นก้าวที่พาคุณไปสู่วันที่โลกต้องเปิดทางให้คุณเลือกเอง คนที่เลือกได้ คือคนที่เคยไม่มีสิทธิ์เลือกมาก่อน และเขาเปลี่ยนสถานะของตัวเองด้วยมือของเขาเอง ไม่ใช่เพราะใครหยิบยื่นให้ ชีวิตมันแฟร์เสมอสำหรับคนที่ยอมเหนื่อยจริง เพราะโลกมันอาจจะไม่ให้โอกาสคุณตั้งแต่แรก แต่มันจะยอมให้คุณสร้างโอกาสของตัวเอง ถ้าคุณพิสูจน์ว่าคุณคู่ควรพอ อยากเลือกได้เมื่อไหร่ ต้องเริ่มจากยอมทำสิ่งที่ไม่อยากทำก่อนเสมอ ไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีทางลัด และไม่มีใครจะมาทำแทนคุณได้ สุดท้ายแล้ว คนที่เก่งขึ้น ไม่ใช่คนที่มีพรสวรรค์มากที่สุด ไม่ใช่คนที่โลกมอบโอกาสให้มากที่สุด แต่คือคนที่ยอมลงมือทำในวันที่ไม่มีใครเห็น ยอมลุยในวันที่ไม่มีเสียงปรบมือ และยอมทำสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะพวกเขารู้ว่า ความฝันมันไม่เคยมาหาคนที่แค่อยากได้ แต่มันมาหาคนที่กล้าทำ แม้ในวันที่หัวใจมันไม่อยากขยับอีกแล้ว ถ้าคุณยังไม่ยอมเหนื่อยก่อน คุณจะไม่มีวันได้เลือกชีวิตในแบบที่คุณต้องการเลย และถ้าวันนี้ คุณยังไม่ลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณไม่อยากทำ ก็อย่าหวังว่าโลกจะเสียเวลาหันมามองคุณ โลกนี้มันโหดร้ายกับคนที่ยังไม่กล้า แต่มันใจกว้างเสมอกับคนที่กล้าลุยให้สุด เพราะฉะนั้น หยุดรอให้ตัวเองรู้สึกพร้อม หยุดรอให้โลกมายอมรับ หยุดรอให้โอกาสวิ่งเข้ามาเคาะประตูบ้านคุณ ลุกขึ้นไปทำ ลุกขึ้นไปล้ม ลุกขึ้นไปพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า คนอย่างคุณไม่มีวันยอมแพ้ จนกว่าจะได้ในสิ่งที่ต้องการจริงๆ วันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ หากคุณชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ